มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เม้นสนั่นบอสณวัฒน์เปิดค่าตัวกามินเองจ่ายครั้งละเท่าไหร่ บิ๊กบอสมิสแกรนด์ณวัฒน์ อิสรไกรศีลเป็นคนดังอีกหนึ่งรายนะคะ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีดราม่าแน็กชาลีและจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลี โดยโพสต์ข้อความว่าผมจ่ายเงินให้กามินไลฟ์ครั้งละ 1 ล้านบาท ควรสำนึกบ้าง ถ้าไม่มีคนไทยยังไงก็ไม่ดังและไม่มีเงิน รวมทั้งยังคอมเมนต์อีกว่าและเชิญมามอบรางวัลบนเวทีมิสแกรนด์ให้ทั้งโปรโมทให้ทั้งเงิน จ้างไม่รู้กี่ครั้งทำงานในเมืองไทย เสียภาษีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งเล่นเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยค่ะ เม้นสนั่นเลยนะคะ บอสณวัฒน์เปิดค่าตัวกามิน จ่ายครั้งละ 1 ล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ